สวัสดีครับ วันนี้วันพุธ ที่สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ผมจะพาหุ้นส่วน ทุกท่านนะฮะเที่ยวเมืองอรัญนะครับ วันนี้ผมว่างนะฮะ หยุด จำหน่าย ผักปลอดสารหรือว่าปิดร้านสถานีผักปลอดสารหนึ่งวันนะครับ เพื่อมาเที่ยวดูลาดลาวที่ โรงเกลือที่เมืองอรัญญประเทศนะครับ ก็มาดู ว่าตลาดตอนนี้ เขาเปิดด่านกันหรือยัง สรุปว่าเขายังไม่เปิดด่านนะครับ ก็ยังค้าขายอะไรยังไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็จะมีค้าขายนิดๆหน่อยๆหลงเหลืออยู่บ้าง นะครับ ก็เป็นว่าผมก็เลยต้องพาพี่น้องอะเที่ยวไปดูนู่นดูนี่นะฮะ แล้วก็พาไปดูสวนของพรรคพวก นะครับ เขาเปิดเป็นเป็นเหมือนก็จะเป็นฟาร์มนะฮะ คือก่อนหน้านี้เขาเคยทำฟาร์มเมลอนมาก่อน เสร็จแล้วเจอโควิดเขาก็ หยุดไปเพราะว่า มันไม่สะดวกในเรื่องของการจำหน่ายแล้วก็ตลาดนะฮะ ก็ ไม่มีประมาณอย่างนั้นนะฮะ คือที่ ฟาร์มของคุณทิศ นะครับ หรือว่าพี่ทิศนะฮะที่เมืองอรัญนะครับ ผมพาไปเที่ยวไปดูสวนสวยฮะไปดูสวนเขาไปดูฟาร์มเขาสวยๆนะฮะ ฟาร์มเขาอยู่ที่บ้านเขาด้วยเลยนะครับ อยู่ที่เดียวกันสวยครับผม